สนับสนุนโดยลิวก้า คงทนประหยัดน้ำมัน ต้องนึกถึงมอเตอร์ไซค์ลิวก้า 035 611 141 086 367 1432 086 398 1432 Force Energy Saving Solution โคมไฟถนนประหยัดพลังงาน ประหยัดไฟสูงสุด 60-70% เรามีทีมสำรวจพร้อมให้คำปรึกษาในการติดตั้ง และเปลี่ยนมาใช้ LED Street Light 02 615 0088 090 198 7040 คลินิกรักษาสัตว์เอื้อมพรรักษาสัตว์ ตรวจรักษาฉีดวัคซีนทำหมันสุนัขและแมว ตรวจเลือด ขี้เรื้อน ลำไส้ ไข้หัดสุนัข พยาธิหนอนหัวใจ เอ็กซเรย์ ตัดหูพิษบู ฉีดเห็บหมัด ฉีดยาคุม ผ่าตัดทั่วไป ผ่าคลอด รับฝากสัตว์เลี้ยง รับอาบน้ำตัดขนสุนัขและแมว มีรถรับส่งถึงบ้าน คิดราคาตามระยะทาง 035 615 905 084 710 4541
เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2557 เวลา 9 นาฬิกา สำนักงานประมงจังหวัดอ่างทอง จัดพิธีเปิดการฝึกอบรมเกษตรกร เพื่อยกระดับคุณภาพสัตว์น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ นายสมศักดิ์ ปริศนานันทกุล ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมเกษตรกร เพื่อยกระดับคุณภาพสัตว์น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ หน้าห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง ว่าที่ร้อยตรีสุรัตน์เกิดมะลิ ประมงจังหวัดอ่างทอง กล่าวว่า กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน 2 ประกอบด้วย ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี และอ่างทอง ได้ดำเนินโครงการยกระดับกระบวนการผลิตแปรรูปและการตลาดสินค้าปลอดภัย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการพัฒนาการผลิตและแปรรูปสินค้าเกษตร พืช ประมง และปศุสัตว์ ให้มีคุณภาพปลอดภัยได้มาตรฐาน ตลอดจนเชื่อมโยงเครือข่ายผลผลิตมาตรฐาน กับแหล่งจำหน่ายสินค้าคุณภาพมาตรฐานอาหารปลอดภัย ภายใต้สัญลักษณ์ Q ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทั้งนี้เป็นการตอบสนองยุทธศาสตร์มาตรฐานความปลอดภัยสินค้าเกษตรและอาหาร ปีพุทธศักราช 2553 ถึง 2556 ที่ได้ผ่านความเห็นชอบจากมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2553 การยกระดับคุณภาพสัตว์น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ เป็นกระบวนการหนึ่งที่ประสงค์ให้เกษตรกรในพื้นที่ตั้งแหล่งน้ำเพื่อการประมง ได้ช่วยดูแลรักษาแหล่งน้ำเพื่อที่จะให้ผลผลิตสัตว์น้ำมีทั้งปริมาณและคุณภาพที่ดีขึ้น โดยในกำหนดแหล่งน้ำจากโครงการประมงหมู่บ้านในเขตจังหวัดอ่างทองที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก คัดเลือกเพื่อนำร่องจำนวน 8 แห่ง กระจายอยู่ในแต่ละอำเภอ จัดตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการแหล่งน้ำ พร้อมให้ความรู้และมอบปัจจัยที่จำเป็น เพื่อไปยกระดับคุณภาพสัตว์น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติทั้ง 8 แห่ง สำหรับในครั้งนี้มีเกษตรกรเข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 240 ราย จักราวุธ ปุณวามะละถ่ายภาพ กนกวรรณ บุญสาทร์ สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง รายงาน